สวัสดีค่ะ บริษัท ดีแพ็คเกจเซนเซอร์วิส2019 จำกัด ขอแนะนำเครื่องเป่าทำความสะอาดขวดรุ่น 8 หัว ได้รับการออกแบบมาเพื่อยกระดับมาตรฐานการผลิตในอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์ ด้วยความเร็วในการเป่าถึง 40-50 ขวดต่อนาที เครื่องรุ่นนี้ช่วยให้การกำจัดฝุ่นและสิ่งปนเปื้อนภายในขวดเป็นเรื่องง่ายและมีประสิทธิภาพสูงสุด หัวเป่าทั้ง 8 หัวทำงานพร้อมกันอย่างต่อเนื่อง ช่วยเพิ่มกำลังการผลิต ลดขั้นตอนการทำงาน และทำให้ขวดทุกใบพร้อมเข้าสู่กระบวนการบรรจุได้อย่างสะอาด มั่นใจได้ในคุณภาพทุกขวด สำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการความเร็ว ความสะอาด และมาตรฐานการผลิตที่เหนือกว่า เครื่องเป่าความสะอาดรุ่นนี้คือคำตอบที่คุณไว้วางใจได้ นอกจากนี้เรายังบริษัทของเราให้บริการรับแบ่งบรรจุ พร้อมบริการให้เช่าเครื่องจักรบรรจุภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานสากล และเรายังมีเครื่องจักรเบเกอรี่คุณภาพพร้อมจำหน่าย เพื่อช่วยยกระดับการผลิตของคุณให้ครบวงจร หากต้องการข้อมูลเพิ่มติดต่อโทรหาพิมพ์เลยนะคะ